จดหมายของทรัมป์ถึงในหลวง คำเตือนสุดท้ายก่อนที่ไทยจะสูญเสียทุกอย่าง จดหมายที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งถึงในหลวงไทย ไม่ใช่แค่จดหมายการค้า แต่มันคือคำเตือนระดับภูมิรัฐศาสตร์สงคราม เตือนถึงการเปลี่ยนขั้ว ความไว้ใจที่พังทลาย และพันธมิตรที่เคยแน่นแฟ้น แต่กลายเป็นเพียงอดีตรักที่กำลังนอกใจ สหรัฐเคยมองไทยเป็นคู่รักแห่งเสรีภาพในตะวันออกเฉียงใต้ แต่นับจากวันที่ไทยเปิดประตูให้จีนเข้ามาในแทบทุกด้าน จากโครงสร้างพื้นฐาน การทหาร เศรษฐกิจ ไปจนถึงอิทธิพลทางการศึกษาและวัฒนธรรม ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ไทยเดินเข้าสู่บริกส์อย่างเงียบงัน แต่แหลมคมยิ่งกว่ามีดในความมืด ไม่ใช่แค่การเข้าร่วมกลุ่มเศรษฐกิจคู่แข่งโลกตะวันตก แต่มันคือการประกาศตัวว่าพร้อมจะเข้าร่วมฝั่งของระเบียบโลกใหม่ที่นำโดยเผด็จการ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ยิ่งไปกว่านั้นในประเด็นอุยกูร์ ซึ่งเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติ ไทยกลับยอมส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีน นี่คือการทรยศต่อค่านิยมสากล เป็นมีดแทงกลางอกของพันธมิตรเดิม ขณะเดียวกัน ทีมต่อรองของไทยก็ถูกผูกมือผูกเท้า โดยเจ้าสัว และนักการเมืองที่ผูกผลประโยชน์ไว้กับจีน พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะต่อรองอย่างตรงไปตรงมา เพราะกลัวจะทำลายหม้อข้าวตัวเอง และนั่นแหละคือเหตุผลที่ทรัมป์ต้องส่งจดหมายถึงในหลวง ไม่ใช่เพื่อหวังให้พระองค์ทรงเจรจา แต่เพื่อให้ทุกฝ่ายรู้ว่าอเมริกามองออกทุกอย่าง และพร้อมจะเปลี่ยนสถานะของไทยจากมิตรเป็นแค่ประเทศทั่วไป หรือเลวร้ายกว่านั้น ทรัมป์พูดชัด ถ้าไทยยังเลือกจะเป็นเมียลับของจีน ก็อย่าหวังสิทธิพิเศษจากอเมริกาอีกต่อไป และจงดูเวียดนามให้ดี ประเทศที่เปิดตลาดให้สินค้าอเมริกันแบบไม่มีภาษีหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไทยกำลังจะถูกตีตราด้วยภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไทยกำลังจะแพ้เวียดนามในทุกสนามรบ จากการส่งออก การลงทุน ไปจนถึงความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การต่อรองการค้า แต่มันคือสัญญาณเตือนระดับสุดท้าย ว่าถ้าไทยยังเดินหน้าหลับตาจูงมือจีน เข้าไปในอ้อมกอดของระเบียบโลกใหม่ เราก็ต้องเตรียมใจที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในโลกเสรี มิตรภาพมีวันหมดอายุ หากความไว้ใจถูกหักหลัง
ภูเก็ตค่ะ